อนุสติความระลึกถึง อารมณ์ที่ควรระลึกเนืองๆระลึกถึงคุณพระสัมมา คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ระลึกถึงศีลที่เรารักษา ระลึกถึงทานที่เราทำแล้ว ระลึกถึงคุณที่ทำให้คนเป็นเทวดา ระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ พิจารณากายว่าไม่งาม สติกำหนดลมหายใจเข้าออก ระลึกถึงพระนิพพาน